ธีราทรคว้าอันดับ เก้า สุดยอดนักเตะทวีปเอเชียฉลองวันเกิด สื่อจีนไททันสปอร์ตเผย อุ้มธีราทรติดอันดับ เก้า นักเตะยอดเยี่ยมเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด คะแนน ข่าวดีฉลองวันเกิด หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผลโหวตนักเตะยอดเยี่ยม สิบ อันดับเอเชียได้แก่ อันดับ หนึ่ง ซงฮึงมิน เกาหลีใต้ สองร้อยห้าสิบหก คะแนน อันดับ สอง เมดี ทาเรมี อิหร่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน อันดับ สาม ซาเลม อัลดอซาวี ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนน อันดับ สี่ คิมมินแจ เกาหลีใต้ เก้าสิบเก้า คะแนน อันดับ ห้า คาโอรุ มิโตมะ ญี่ปุ่น เก้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับ หก ไดจิ คามาดะ ญี่ปุ่น หกสิบแปด คะแนน อันดับ เจ็ด ริสึ ไดอัน ญี่ปุ่น สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับ แปด ทาเคฮิโร่ ทามิยาสุ ญี่ปุ่น สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับ เก้า ธีราทรบุญมาทันไทย ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบ วาตารุ เอนโด ญี่ปุ่น สิบแปด คะแนน